สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ ออกเดินทางนะครับ วันนี้ครับเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ 399 นะครับ ออก 309 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ FC ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ มื้อนี้ก็เดินทางพามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เดินทางมาฮอดมาถึงแล้ว จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม วันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้นำน้ำนะพี่น้อง สาธุบุญกับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ วันนี้นำน้ำนะครับ ผมจะนำมาถวายปู่ 15 แพ็คนะครับ สาธุบุญที่ได้ร่วมถวายน้ำกับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังเข้าไปชมไปฟังนำกันนะครับผม สาธุบุญ บุญกุศลหนุนนำสุผู้สุคนนะครับ จังไปรับชมจังไปฟังนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำก่อนครับ ท่านผู้ชมนะครับ ยกน้ำมาแล้ว เดี๋ยวถวายปู่นะครับ เอานะครับ ยกมือสาธุนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ปู่ถวายน้ำ
สาธุ มันส่วนกินกันไหลมาเทมาคือน้ำ
เอา สาธุ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ FC แฟนคลับผู้ที่ได้ร่วมถวายน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำนะครับ กระทำบุญเพื่อ FC สุผู้สุคนให้ได้บุญนำกันนะครับ มาแล้วกะทำบุญนำปู่นำพี่น้องนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ เอาสาธุ เอารับพรนำปู่
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง หา ร่ำๆ รวยๆ
สาธุปู่ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา โอ้ ท่านผู้ชมนะ ปู่ให้เท่านี้ 366 399 เนาะปู่เนาะ ชุดล่างนี่ 9560 ผิดหลักสิบหลักเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 3 หลักร้อย 9 หลักหน่วย ถ้าตัวนี้เป็น 0309 เนาะปู่เนาะ ปู่ให้แค่นี้นะครับ สองตัวปู่ให้ 66 โอ้ บ่เข้าพี่น้อง บ่เข้า แต่ว่าเกือบเข้าสามตัว 399 เอา
มันก็ลง
เอาไหมนะปู่
เอาไหมนะ
สามตัวอีกบ่ปู่ก่อนเนี่ย
สามตัวคือเก่านะ
สามตัวคือเก่า เอาท่านผู้ชม ปู่ว่าสามตัวคือเก่านั่นแหละ เออ ได้แล้วบ่ปู
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอางวดนี้พี่น้องนะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ถ้าเฮามักเฮาชอบนะครับ ปูให้เป็นแนวทาง เฮาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ เพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะปูเนาะ
แม่นนะ
ลอตเตอรี่เพื่อได้โชคใหญ่พี่น้อง ได้ตัวใดละปูงวดนี้
376
376
376 367
ครับ 376 67 76 กลับตัวนำ หางเดียวสามตัวนี่บ่ปู
หางเดียวนะ
สองตัวตัวใดละปู สองตัว
ก็ 67
67 367 ก็คือ 67 76 นี่กลับตัวนำ
ครับ นำตัวไว้
เอา 37 63 นี่ตัดให้ FC เพิ่นนำบ่
มันตัดใส่ไปเลย
บ่ตัดให้เพิ่นนำบ่ปู
367 ไปเลย
367
แต่ว่าได้ออก 377 ว่าซั่น หงายท้อง
367 ล่างดิปู
ล่าง 17 กับ 60
17 กับ 60
แม่น
60 นี่บ่ถิ่มเลยบ่ปู 60 นี่
ไม่อยู่แล้ว 60
ปูจะบ่กลับหัวเป็น 90 อีกบ่ นี่งวดที่แล้วท่านผู้ชม ล่างปูให้ 60 นี่เด้นะ แต่ว่าบ่เข้าดอกพี่น้องนะครับ ชุดล่างออก 87 เอ้า 17 คือเก่า 17 กับตัวไหนนะกับปู
17 กับ 60
ครับ
28
กับ 28
อันนี้แหละ
เน้นคักๆ คู่ใดปู ชุดล่างนี่หาได้ไปหาลอตเตอรี่
17
มัก 17
100 เปอร์เซ็นต์
60 จะบ่มากลับเป็น 90 อีกบ่ปู
คือกัน ว่า 60 ออกไปแล้ว เนี่ยมันยัง 90 นะเพิ่นก็บ่แน่
เก้า ซุมื้อเมื่อกี้ก็ 09 ออกไปเลยได้อปู
09 มันยัง 90 นะเพิ่น
ยัง 90 ที่บาทเนี่ย 06 กะบ่แน่อาจมา 60 17 60 28 เน้นคัก
ๆ นะครับ 17 กับ
เน้นคักๆ 17 หาลอตเตอรี่ไว้เลย
หาลอตเตอรี่ไว้ 17
สามตัวนี่ฮะ ให้ชุดเดียว
ชุดเดียว
367
367
67
367 สองตัวก็ 67 ว่าซั่น
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะตัดให้เพิ่นนำอยู่ปู 37 กับ 63
ว่า 63 มันตัด 3 อยู่หลักร้อยแล้ว เพราะว่ามันบ่มา 367 พอเป็น 367 เป็นอาจ 167
ครับ
มันตั้งเป็นนะ เรียกว่าอยู่ ออกบ่ไกล ออกบ่ไกลนี่
ครับ คันว่าเป็น 367 จะเป็น 167
แม่น เป็น 167 ก็เป็น 767 สามตัวเนี่ย
แต่ว่าถ้าเน้นหางเดียวก็คือ
367
367 ได้พี่น้องเด้อ
ลองเพื่อกันไว้ กันไว้นะ
เอาบ่าวเฒ่าจะตัดไว้เพิ่นนำแน่ละปู หา FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ว่าเน้นปูให้เน้น เน้นคู่เดียวก็คือ 67
67
67 ท่านผู้ชม ปูว่าเน้นคู่เดียวคือ 67 บ่าวเฒ่าจะตัดให้ 36 37 เป็นตัวรองเนาะปูเนาะ แต่ว่าที่จริงปูว่าบ่ต้องตัด แต่ว่าตัดให้ไว้นะพี่น้องเนาะ
363 มาหลักร้อยแล้วล่ะ
สามมาหลักร้อย
สามมาหลักร้อย
ปูเลยว่า
บ่มา 367 ก็สิมา 167 หรือว่า 767 สามประตูนี่ล่ะ
มักมี 7 บ่ค่ะปู่
เลขล่างสองตัวกะ 60 17 28 77 นี่ว่าเด้อ 17 ออก 77 อีก ง่าย นี่มันมักเป็นนะ
เอา 17 กับกันบนไว้เพิ่นตัวปู่ ถ้าปู่มัก 7
กับบนล่างกับเผื่อไว้
เผื่อล่างไว้นำ
เผื่อเพิ่น
ให้สามตัวนี้คือตัวเน้นคือ 367
แม่น
167 แล้วก็ 767 77 นี่ให้ตัดกันไว้นำ
7 กัน
เอาท่านผู้ชมปู่ว่า
กันกัน
ครับ
17 นะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับผม 1 มิถุนายน 2568 นะครับ แต่ว่าหางเดียวสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าเอาหางเดียว ถ้าผู้มักหางเดียวบ่หลายตัวก็คือ 367 นะครับ 6776 กลับตัวไว้นำนะครับ ปู่ว่าถ้า 3 บ่มาหลักร้อยก็จะเป็น 1 เป็น 7 พี่น้องนะครับ ปู่ก็เลยว่าเอาตัวรองก็คือตัวกัน 167 กับ 767 เด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่จริง 36 37 นี่ปู่บ่ให้เขียนให้เด้อพี่น้อง ให้เขียน 67 ตัวเดียวแม่นบ่ปู่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เอาตัดไว้ให้นำ หามีผู้มัก บ่มักบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้นะครับ 367 กับ 67 77 นี่ปู่ว่าให้ติดล่างไว้นำบ่ปู่
ติดล่างไว้
เพื่อว่าปู่ว่าล่างปู่เน้น 17 นะพี่น้อง 60 28 เป็นตัวรอง ปู่ว่า 517 หาเป็น 77
เพื่อมันตอดมา เพื่อมันมา 77 นะ
หาเป็น 77
เน้น 17 แต่ว่าเพื่อรองไว้ 77 นะ
77
ตั้งเปลี่ยนนะ
นะครับ 77 นี่คือกันล่างไว้นำนะครับ ใส่ติดบนละหาลอตเตอรี่นะครับ เน้นคักๆ คือ 17 บ่ปู่ กลับตัวบ่ปู่
บ่ บ่ต้องกลับ
60 28 ตัวรอง
มาก็มา 17 เลย บ่เป็น 71
บ่เป็น 71
บ่ ถ้าบ่เป็น 77 ก็เป็น 17 เนี่ย
ถ้าบ่เป็น 17 กับ 77 ได้อพี่น้องเด้อนะครับ 17 นี่กัน 77 ไว้นำนะครับ กัน 77 ล่างไว้ด้วยนะครับ เอานะครับ 77 กันล่างไว้นำ
ซื้อแล้วก็สั่งโต๊ะจีนมาฉลองก่อน
โอ้ มั่นใจเล่นบ่ค่ะปู่
เอา งวดที่แล้ว 399 มันเป็น 309 ดิปู่
อ๋อ มันก็เป็นได้ อันนี้ก็ 17 นะครับ ก็ 77 ก็เป็นได้คือกัน ก็บ่ฮู้คือกัน ออกบ่ไกล ออกบ่เกินตัวนี้นะ ออกบ่เกินซุมที่บอก
คันบ่เป็น
ออกบ่ไกล
คันบ่เป็น 17 ก็เป็น 77
แม่น หรือว่าไปซั่นเนาะ
ครับ
ก็อาจ 37 ก็มีส่วน ก็เป็นได้
ครับ
ถ้าออกบ่ไกลนี่นะ
บ่ไกลนี่
แต่ว่าต้องมี 7 แม่นบ่ค่ะปู่
เอา 6 กับ 7 มาแท้
367 นี่มันบ่ปู่ มั่นใจ 67 เลย
มั่นใจ 67 นะ 67 นะ ก็มั่นใจ 67 กับ 17 นะฮะ
ครับ 67 กับ 17 พี่น้อง ปู่ว่าถ้าเอาสองคู่นี่ 67 กับ 17 ได้พี่น้องเด้อ
มักแฮง
แต่ว่า 67 นี่กลับตัวบ่ปู่
67 บ่ต้องกลับ
เอาตรงๆ เลย
ตรงๆ เลย
พี่น้อง 67 กับ 17 นะครับ หาลอตเตอรี่ไว้ สามตัวกับ 367 พี่น้องนะครับ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ เอา 367 นี่แหละลอตเตอรี่กับ 17 ปู่ว่า ถ้าผู้ใดอยากกันก็คือ 77 เพราะว่า 17 ปู่ว่าอาจจะเป็น 77 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนไว้ใส่ล่างให้ แต่ว่าปู่ให้กัน 77 ล่างด้วย
ถ้ามันออกบ่ไกลหั้นนะ
ครับผม ถ้ามันออกบ่ไกลนี่เห็นบ่ปู่
บ่ไกล ออกบ่ไกล ออกแล้วจอน
ครับ โอ้ เอาท่านผู้ชมนะ เพื่อโชคเพื่อหมาน งวดที่แล้วของปู่กะ
399
09 นี่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วปู่ให้แค่นี้ ปู่ให้บ่หลายนะครับ งวดที่แล้ว 366 กับ 399 นะครับ ให้บ่หลายท่านผู้ชมนี่ มาเป็น 309 ท่านผู้ชมนะครับ ผิดหลักสิบ หลักสิบบ่เข้านะครับ โอ้ ถ้านั้นก็สามตัว เสียดายนะปู่เนาะ
ยังไงนะ
เอาบ่เข้าพี่น้อง เอางวดนี้
งวดนี้เราเข้าแท้
367 67 ตัวเน้นนับล่าง 17 เม็ดเดียว ตัวรองคือ 77 พี่น้อง 77 ติดหาลอตเตอรี่ไว้นำเด้อปู่ว่า ถ้าเอา 17 เอา 77 ไว้นำแน่นะครับ สามตัวลอตเตอรี่กับ 367 นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม
หาบ่พอ 367 เอา 167
เอา 167 คันบ่ได้ 367 เอา 167 ลอตเตอรี่ เอาพี่น้อง
เอา 767
ถ้า 167 บ่มีเอา 767 โอ้ เอาท่านผู้ชมนะ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อ
มาบ่มักหลายตัวนะ
ปู่บ่มักหลายตัวนะครับ เป็นแนวทาง ปู่ให้เป็นแนวทางท่านผู้ชม ถ้ามักถ้าชอบเฮาก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
มันโดดขึ้นทีละแต้ม
บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ พี่น้อง <laughs> เบิ่งไว้ก่อน เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะครับ ปู่ย้ำนะ มักคักๆ สามตัวตัวใดปู่
367
ล่างนี่ปู่
17
เอาพี่น้อง สาธุ
367 97 แล้ว สั่งโต๊ะจีนมาฉลอง
<laughs> ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สาธุบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญถวายน้ำนะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ